นี่ หลังจากจีแล้วก็จะจ้าแล้วก็สิได้ใส่ เอาเครื่องในออกมา ใส่เครื่องในออกมา โอ้มันขนาด โอ้บีตรงๆเลย บีตรงๆเลย สุขสบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมช่องสุพรรณ บ้านนา เอาคลิปวิดีโอนี้ก้อยกะ สิได้พาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน เข้าป่าหาอยู่หากินนี่คือเก่าเด้อเพื่อนๆ ถือว่าค่อยมามื้อนี้ก็มากับทีมงานอยู่สามคนเด้อเพื่อนๆ มากับพันทองคำแล้วก็พันเติมแล้วก็ก้อย มามื้อนี้มา แต่กลางคืนเลยได้ มาฮอดแล้วก็ ประมาณตีห้านี่นะเพื่อนๆ พันเติมเพิ่นก็ สิได้ย่างไปซื้อ กุ้งไห้ อยู่ทางด่านปลายเพิ่นว่า ส่วนคอยกับพันทองคำเนี่ยสิ หาอยู่หากินอยู่ อ่าแถวๆธรรมนาวนี่คือเก่า เอา ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพื่อนๆเด้อ เป็นแรงจิตแรงใจในการให้คลิปวิดีโอ ไปเพื่อนๆ ถือว่าพานทองคำเพื่อนก็ต้มกาแฟ เสร็จไปทีมห้อยแล้วเขาก็สิได้กินกาแฟกาแฟแล้วก็สิได้ย่างเอาไปซื้อของให้คือเก่าเด้อเพื่อนๆ ไปไปกันเลยครับ
เงินทองมาหนึ่งตับ
ฮะเพื่อนๆถือว่าค่อยก็มาฮอดบอนพักบอนเช้าแล้วได้เพื่อนๆทีมงานเขาก็ พาวเนี่ยมี
เมาอยู่หัน
ถือว่าอาหารการกินของค่อยก็
หาวเด้อวงเด้อ
ถือว่าได้อยู่ได้ ได้งูสิงตัวนึง แล้วก็นกเป้าตัวนึงเลย กินต้มมี่แล้วค่อยก็สิได้ต้มงูสิงนะมันนี่นะ ลุ้นไปนำกันแล้วเพื่อนติดตามไปนำกันว่าเสียแซ่บหรือมีแซ่บ หลังจากที่ไฟพร้อมแล้วก็ค่อยก็สิได้ จี้ก่อนนะ จี้หรือว่าเผาเอา เกล็ดมันออกก่อน มันจะกินสะอาดหน่อยนึง งูสิงหน้าคักโลดมันนี่ <coughs> ได้อาหารดีแล้วมันนี้ได้ สั่งคือแหมคอเลยวะ ตรงแถวโอ้คักแน่เลย <coughs> วิธีขางค้างไม่แห้งไปเลย การขางแห้งแล้วพยานไหม้ ไหม้ก็ออกอีกหมด นี่ คอยเอาออกนี่ เผาไหม้นี่มันติดเลยเผาไหม้ แต่ก็อิงตามถนัดของแต่ละบุคคลเนาะ โอ้ยแหม นี่ หลังจากจีแล้วก็จะจ้วแล้วก็สิได้ใส่ เอาเครื่องในออกมา ใส่เครื่องในออกมา มันขนาด ตรงเลย ตรงเลย ล้างอีกบาทหนึ่ง โอ้มันขนาดพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสิตัดก่อน ตัดเลยมันสบาย ใส่ต้มงูต้มหอย เกยๆๆนี่ออกมีน้ำเนาะ นะขออนุญาตเก็บก่อนนะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆได้มาเลย ค่อยกระเซิร์มีลาไปเลยนะ จุ่มน้ำเถาะเธอเลย ล้างพอจะดาวทิ้มเลยเลย โอ้น้ำปักเลยแล้วลอง <coughs> เพื่อน้ำสีลายๆหน่อยนึง เพื่อมันเปื่อย เป็นโนความมีเสื้อดอก ไปไปค้างกันเลย เพื่อนเพื่อนปึ๊บ ทีนี้กระทาหม้อฟด กระทามันเปื่อย แล้วก็จับ บีมันมาตำแจ่วเลยแบบนี้ จีบุกเพชรตำแจ่วแล้วแบบนี้ได้ ฮะ
พอลอยแล้ว พอลอยได้
ไป
เจ้ามันยิงขับรถ เขาเป็นผู้ชายแล้วแล้วโอ้ แม่ขับรถ รถอายเขาได้ เออ รถไทยก็บ่เป็นจักเราเป็น รู้จักชื่อ
เรียบร้อยจีบุกเพชรเรียบร้อยเพื่อนๆ ถือว่าต้มมากกว่าซุก เรียบร้อยมีแต่ตำแจ่วแล้วแล้วก็ สิได้
มื้อนี้ไว้
สลอประตูโค้งหัว
ไว้กินกันบ่มื้อนี้
เสื้อเป็นโน่ได้ได้ลืมเสื้อเป็นโน่
เออ
ไว้กินกันบ่ว่ามื้อนี้ก็
แม่มันสิได้กินมื้ออื่นก็ได้อยู่เอา สองแสนห้าหมื่น พูดนึง
ว่าแล้วกินก่อนว่า
มันกินมันได้กินอยู่แล้ว แต่ว่าเนี่ยแหละ ทำนกเป้าตัวนึงกินเนี่ย
เกลือใช่หรือบ่
ใช่ละ มันบุง
พอดีแล้วบ่
ก็พูดสองแสนเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ด เฮ็ดพูดห้าแสนโลด
ง่วงนี่
อืมโง่ควายไม่ใช่พูดห้าแสนโลดเดี๋ยวนี้
ได้กินหลาย
ห้าแสนแล้วก็จะแบ่งเดียวหาคนนะฮะ
แม่นน่ะ
เอาพูดสองแสนห้า โย่กันเอาพูดละแสนนั่น
มีพวกกินพระเจ้ากินยังมีอิ่มแล้ว
คาบหนึ่งก็นะ กันเฮิรนเฮิรนครอบครัวลายมีพวกกิน
เสียหน่อย
เดี๋ยวนี้นะ ลาย บ่ไปเจอแพงก็ยากต้องขอจะให้ราคาเบกับราคาน้ำมันนี่นะหลุด
กำนันเอาซื้อ
ราคาเบมันรุดได้เขาคงกินดู
เฮ้ยเอาตับมาเลย
ราคาเป็น
รุดราคาเบราคาน้ำมัน ราคาค่ำนี่ขึ้นแต่ขึ้นเนาะครับบิดซื้อ
มันพอจะ บายบายนี่เนาะ
เออ
ตามซื้อแล้วบ่เฮ้ย
บีบชื่ออะไรวะ
เชื่อตะบีบ่ เพิ่นเพิ่น สุกเรียบร้อยปรุงเรียบร้อยแล้วบัดนี้ข้อยก็สิได้ให้ทีมงานตักเสื้อถ้วย
ดับใหญ่ อยู่ใช่แล้ววะ
โอ้มีท่านเปยนะเฮ้ย
มีเห็นบ่อยู่ทางไหน
แต่เปิดบ่
อะไรไม่ใช่ตัว
แต่ว่าสุกแล้วได้ปะ โอเคแล้วนะโอ้ย
เอาเอาเอา
เอาหมดเส
โอ้ย บ่าวตาย ใช่ใช่
น้ำ เท่าน้ำเสล็จจาน
มีเห็นแล้วได้ มีเห็นแล้ว
ถอกดำใส่เลยจวดโอ้ คัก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  ย่อเลยบัดนี้ทีมงานเฮาคักแล้วคักแล้ว
อ๋อเห็นตราเบิ่งอยู่เทิงพุ่นละ ฮะ
เอาเปิดเปิดสำเร็จไปที่มห้อยค่อยก็สิได้ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำเปิดเปิดเลย มามาแซ่บๆนำกันเลยรอบนี้มาปั่นเอาก่อนเลยค่อยก็สิได้ เต็มตัวนั่งกันนะจะได้หมดได้ประปั่นเห็ดนี่นะ
นะนะนะ แล้วเดี๋ยวไปมาเล่าบ่ คือหักคือแพงเนาะ
เยอะอยู่ มาได้
ลุกไหวครับ
ฮะถือว่าคลิปวิดีโอการขึ้นป่าหาอยู่หากินของก้อยและทีมงานก็ถือว่าประมาณอยู่ เพิ่นน่ะ ได้นกเป่าตัวนึงแล้วก็งูสิงตัวนึงนำทางนะและมาฮอดบ่อนพักบ่อนเช่าแล้วก็ก้อยและทีมงานก็ได้ต้มงูสิงแล้วก็ต้มจำแจ่วนะแจ่วเซอร์บี แซ่บๆเลยเพิ่นๆถือว่า กินข้าวกินน้ำก็อิ่มเรียบร้อยนะ พันทองคำเพิ่น เอ่อเพิ่นบ่ได้กินน้ำดอกเพิ่นก็พอดีบาบันเพิ่นมาเลย บาปันเพิ่นกินนำกันเลย เอาก็ซัดคลิปวิดีโอนี้ก็ก็สิได้ฝากไว้เพียงแต่เท่านี้นะเพิ่นๆก็ขอขอบคุณกับเจอนำ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็กดติดตาม ไปนำและกดแชร์ไปพร้อม เอาคลิปหน้า อี พี หน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี